วันนี้ป้าจะทำกุ้งสดผัดพริกเผาใส่กระหล่ำปี น้ำมันร้อนนี่ป้าใส่น้ำมัน2 ช้อนนะ ช้อนโต๊ะ ใส่กระเทียมลงไป กระเทียม4 กีบ กระเทียมนี่4 กีบนะ กระเทียมเหลืองใส่กุ้ง ใส่กุ้ง กุ้งนี่ใช้2 ขีดนะ2 ขีดฝาไม่เอา กุ้งตัวใหญ่ได้น้อยตัว แล้วน้ำน่ะตีน้ำพริกไม่ออก ใส่กระหล่ำครึ่งหัวนะ น้ำปลา1 ช้อน ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทรายช้อนชา ชิมก่อน อร่อยแล้ว ตักจ้า เสร็จแล้วจ้า กุ้งสด ผัดน้ำพริกเผากระหล่ำปีป้า คลิปนี้ชอบถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าด้วยนะ ติดตามช่องให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ